เอาละครับกลับมาช่วงสุดท้ายเอาผมไม่ให้เสียเวลาพี่โยไลเอาต่อเลยเชิญเลย
ครับผม คือ มีหลายเรื่องนะผมแบบครั้งหนึ่ง ในยุคหนึ่งอะผมเคยแบบ มีความไม่พอใจใครคนหนึ่งมีความเก็บกดดัน อยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขาบางทีนอนหลับเนี่ยก็คิดทุกวิถีทางเลยว่าผมจะทำยังไงที่แบบจะฆ่าคนนี้ได้โดยที่ แยบยลที่สุดโดยที่ ไม่ คือไม่โดนใครจับได้อะไรอย่างเงี้ย คิดซ้ำๆคือผมแค้นเขามากเลยคิดซ้ำๆอยากจะทำร้ายเขาด้วยอุปกรณ์ชนิดนู้นชนิดนี้ด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้ลงมือทำหรอกผมคิดนี่ผมบาปไหม
บาปเป็นมโนกรรมบาปเนี่ยมาส่งผล3อย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมคือการกระทำทางกาย วจีกรรมคือคำพูดทางวาจามโนกรรมคือความรู้สึกนึกคิดติดตึกทางใจ กายกรรมกับวจีกรรมเนี่ยจะส่งผลได้คือพูดกับทำเนี่ยจะทำได้ต้องคิดก่อนอย่างเราจะลงมือฆ่าใครสักคนหนึ่งมันต้องคิดวางแผนใช่ไหมถ้าไม่คิดเนี่ยมันฆ่าใครไม่ได้เพราะมันไม่ได้วางแผนมาก่อนล่วงหน้าดังนั้นเวลาเราจะฆ่าอย่างเช่นบางคนอย่างกรณีที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้ว่าเอามีดไปผ่าตัวหัวใจเนี่ยอันนี้ไม่ได้คิดมาก่อนแต่คำถามในระหว่างนั้นมันกำลังคิดไหมมันกำลังคิดว่าเราจะต้องกันออกอย่างนี้ตอนแต่มันไวมากจนเราไม่ทันเพราะสุดท้ายแล้วเมื่อความคิดมันเกิดขึ้นเดี๋ยวการกระทำจะเกิดขึ้นจริงพระเจ้าจึงบาปเนี่ยนับตั้งแต่ในใจคือเกิดความทุกข์ร้อนใจเกิดความคับแค้นใจเกิดความกังวลใจเกิดความไม่สบายใจเนี่ยบาปเกิดแล้วอกุศลถ้ามันคิดแบบไม่หยุดสุดท้ายเดี๋ยวการกระทำจะลงมือทำจริงๆคิดซ้ำๆไงเวลาเจอเขาเดี๋ยวจะฆ่ามันจริงๆแล้วเดี๋ยวจะเริ่มพูดจาที่มันจะเป็นไปเพื่อการฆ่าจริงๆแล้วเพราะว่ามันเกิดจากความคิดในใจถ้าไม่คิดลงมือกระทำไม่ได้ถ้าคิดเมื่อไหร่เดี๋ยววันหนึ่งจะลงมือกระทำได้เมื่อนั้นพระเจ้าเลยให้เราเนี่ยฝึกตัดความคิดออกให้เร็วเมื่อรู้ปุ๊บว่าความคิดเรากำลังวางแผนฆ่าใครเนี่ยให้เอาสติกลับมาตั้งที่กายเช่นลมหายใจหรืออิริยาบถที่กำลังเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เพื่อมีสติสัมปชัญญะหรือคิดอะไรไม่ออกคิดพุทโธคำเดียวก็ได้พุทโธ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 เพื่อให้มันตัดความคิดที่เรากำลังจะทำร้ายคนอื่นออกไปพอเวลามันยุติได้ไอ้ความคิดทำร้ายคนอื่นก็จะดับไปจะเหลือแต่กองกุศลพุทโธตัวเดียวหรือฝึกเจริญเมตตาเขาแม้เขาเป็นศัตรูหมู่อาฆาตที่เราโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาหนักหนาสาขนาดไหนให้เราฝึกเจริญเมตตาต่อเขาพระเจ้าบอกว่า อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนมีคนเนี่ยนอนแล้วเราเนี่ยนอนอยู่แล้วมีคนสองคนเนี่ยเอาเลื่อยจับคนละข้างแล้วเลื่อยตัวเราเนี่ยออกเป็นสองท่อนพระเจ้าบอกว่าในขณะที่เราเจ็บปวดรวดร้าวขนาดนั้นน่ะอย่าเกิดความรู้สึกโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อบุคคลที่กำลังเอาเลื่อยหั่นเราให้เอาสองคนนั้นเนี่ยมาเป็นอารมณ์ในการเจริญเมตตาต่อเขาแล้วแผ่ออกไปไม่มีประมาณแล้วอดทนอดกลั้นไม่ด่าทอต่อว่าไม่ขึ้นเสียงด่าทอเขาเพราะว่าเรากำลังให้อภัยด้วยการเจริญเมตตาแม้ตายในขณะนั้นก็เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้อดทนอดกลั้นอย่างยิ่งเนี้ยกุศลจะเกิดขึ้นไงอันนี้เป็นอุปมาไม่ใช่ไปนอนหั่นจริงๆแล้วไม่ร้องวิดวัดกระตู้หูไม่ได้นะ
ครับ ยาก ยากมากยากมากถ้า
แต่เราต้องให้อภัยเขาไง
คือว่าเขาหั่นเราอยู่แล้วเราก็ไม่โกรธเกลียดเขาเราก็ให้อภัยเขาโอ้โหยากมาก
ใช่ต้องไม่โกรธเกลียด ก็เหมือนศัตรูเราอะพระพุทธเจ้าสอนให้เราให้อภัยแก่ศัตรูให้เราให้อภัยกับทุกๆคนที่เราโกรธเกลียดเป็นการฝึกความเมตตา สุดท้ายแล้วถ้าเราโกรธเกลียดเขาภัยเวรนั้นจะตกแก่ใครถ้าเราฆ่าเขาจริงเรามันจะย้อนกลับมาหาเราเขารับผลจากการตายก็จริงแต่เราก็รับผลจากการติดคุกติดตารางรับผลจากการกระทำที่ไม่ได้เจอพ่อแม่ไม่ได้เจอลูกเมียไม่ได้ใช้เงินใช้ทองที่ตัวเองหามาต้องไปติดคุกติดตารางอยู่ในวิบากกรรมที่ตัวเองต้องรับผลจากการกระทำติดตรงนี้ไม่ได้จบแค่นี้นะวิบากของการฆ่าไปรับผลต่อไป อันนี้แค่ทางโลกยังไม่รวมทางธรรมที่ต้องรับวิบากกรรมจากการกระทำนี้อีกโดยเจตนา
สรุปว่าแค่คิดอย่างเดียวนี่ก็บาปแล้ว
มัน บาปแล้ว
บาปเยอะไหมครับ
บาปเยอะแต่วิบากกรรมมันยังไม่เกิดขึ้นวิบากมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อกายกับวาจาเกิดขึ้นแล้ว ศีลเนี่ยจึงเอาไปบังคับไว้ที่กายกับวาจาไม่เกี่ยวกับใจศีลเนี่ยมันจึงควบคุมวาจาอย่างเช่นไม่ให้พูดโกหกควบคุมกายคือไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้ลักทรัพย์ ควบคุมใจก็เช่นช่วยคุมวาจาก็ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ดื่มสุราอะไรเงี้ยเนี่ยคือกายกับวาจาที่เอาศีลไปบังคับไว้เพราะฉะนั้นคนเบื้องต้นเนี่ยจะไม่เข้าใจเรื่องจิตหรอกว่าเอ้ยไปคิดอะไรมันจะรักษาศีลก่อนอันดับแรกเพราะว่ามันทำง่ายที่สุดมันเห็นง่ายไงคือกายกับวาจามันเห็นชัดเจนแต่ไอ้มโนกรรมคือใจเนี่ยมันคิดไม่ทันมันดับไม่ได้พอเวลามันดับไม่ได้จากความเป็นจริงศีลตัวเนี้ยที่เราบกพร่องได้เพราะเราคิดมาก่อนแล้วคิดอยากจะโกหกเดี๋ยวสักพักจะโกหกคิดอยากจะลักทรัพย์เดี๋ยวสักพักจะลักทรัพย์สังเกตไหมเวลาเราทำอะไรผิดทำอะไรพลาดปุ๊บเนี่ยเวลาเรากลัวคนจับได้เราจะโกหกเราจะโกหกมันยังไงดีวะให้มันจับไม่ได้เห็นป่ะเหมือนที่เราคิดว่าเราจะฆ่ามันยังไงดีวะให้คนจับเราไม่ได้ลักษณะเดียวกันเลยแบบเดียวกันคือเราเริ่มต้นจากใจ
คืออาจารย์จะบอกว่าทุกๆเรื่องแหละที่มันเป็นสิ่งไม่ดีแค่เราคิดเราก็ผิดแล้วเราก็บาปแล้วใช่ไหม
ถูกต้องผิดแล้วแต่วิบากยังไม่มีคือผลของการทำยังไม่ออกมาไงการคิดฆ่าใครแม้จะฆ่าสำเร็จแล้วแต่มันติดคุกไหม ไม่ติดคุกเพราะอะไรผลของการกระทำยังไม่ออกมา
ยังไม่สำเร็จ
ดังนั้นพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เรารีบตัดให้เร็วไอ้ความคิดเนี่ยมันจะได้ไม่ส่งผลออกมาทางกายกับวาจา
โอ้โห ขอบคุณมากอีก
ครับผม
แต่ละคำถามของพี่นี่
คือว่า ผมก็จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยมีภูมิธรรมเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องด้วยไม่ได้ศึกษาในชั้นลึกอย่างอาจารย์เบียร์คือผมก็แค่แบบเหมือนกับคนอื่นเขาที่เอ้ยอันนี้คืออย่างนี้นะศีล
ฮะ
5ศีล 8คือ หน้าผิวๆ
ฮะ
เปลือกเปลือกผมก็เลยมีคำถามอะไรเกี่ยวกับพวกอะไรบางคนก็อาจจะฟังว่าเฮ้ยคำถามคือผมมีแค่ผิวๆว่าเป็นคำถามที่ผมอยู่ในใจของผมแหละที่อยากจะรู้ว่าเพราะผมก็คนไม่ได้ศึกษาแบบจิตเชิงลึก
แต่ผมบอกคุณผู้ชมได้ประโยชน์มากเชิญต่อเลยพี่โย
ครับผม แล้วก็อีกข้อนึงเนี่ยที่ผมอยากจะถามอยากจะรู้เหมือนกันก็คือไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้อง เขาก็ทำงานของเขานะหรือว่าจะเป็น ยกตัวอย่างอย่างผู้คุมอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่แบบหน่วยงานต่างๆเนี่ยครับผมที่ ทำร้ายผู้ต้องหาทำร้าย ผู้ต้องขังทำร้ายนักโทษหรือทำร้ายอะไรที่เกี่ยวกับคือใช้ความรุนแรงทรมานที่มันเกินกว่าเหตุ อาจารย์เบียร์คิดว่า พวกนี้เขา มันมีบาปน้อยบาปมากยังไงในการทำงานของเขาแล้วก็มันจะส่งผลยังไงกับตัวเขาใน ปัจจุบันหรือถัดไปหรือถัดไปหรือถัดไปอีกยังไงแบบเพราะผมอยากจะรู้จริงๆเพราะว่าผมเจอมาเยอะมาก
แต่เขาอ้างเพื่อความมั่นคงก่อนนะเขาอ้างเพื่อความเรียบร้อยก่อนใช่ไหม
คือผมก็วงเล็บด้วยว่ามันเกินกว่าเหตุ
อ๋ออ่ะเชิญครับ
เพราะว่าเขามีกฎกติกาไว้ว่าการทำอ่ะมันได้แค่ไหน
อืม
ในค่าของความเป็นมนุษย์
อืมอ่ะเชิญครับ
อันนี้ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะมันเป็นความที่ผมอยากรู้เฉพาะตัวโดยที่ผมโดนมาด้วยเพื่อนฝูงผมโดนมาด้วยคือโดนมาแบบ
ครับครับ
สาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวผมก็อยากถามเกี่ยวเรื่อง เนี่ยเขาทำงานของเขาแหละแต่เขาทำแบบเกินกว่าเหตุแต่ว่ามันเป็นหน้าที่การงานของเขาแล้วมันจะได้รับผลกรรมแบบไหนบาปยังไงหรือเปล่าอะไรยังไงอยากถามความคิดเห็นของอาจารย์เบียร์สักหน่อย
คือถ้ามีเจตนาในการทำสิ่งใดย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเจตนาเป็นตัววัดถ้าเขาทำด้วยการบันดาลโทสะเกินกว่าเหตุกว่าอะไรก็แล้วแต่แม้แต่ไม่เกินกว่าเหตุอยู่ในอำนาจหน้าที่ของการควบคุมแต่มีเจตนาในการทำสิ่งนั้นมีเจตนาในการประทุษร้ายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งย่อมได้รับผลของการกระทำยังไงก็หนีไม่พ้นวิบากกรรมมันมีอยู่แล้วเขาทำอะไรเขาต้องได้รับผลเช่นวันนี้เขาเคยทำร้ายใครอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติต่อไปเขาก็ต้องได้รับวิบากกรรมแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยทำไมเราไม่ได้เคยทำอะไรใครเลยแต่ทำไมจู่ๆมีคนมาวิ่งทำร้ายเราก็เพราะว่ามันมีวิบากแบบนี้เคยสร้างไว้เคยเห็นไหมแบบบางที คนเราเนี่ยไปเดินเห็นบางคนเนี่ยทะเลาะกันตีกันปรากฏลูกหลงโดนมาหาเราก็เพราะว่าเคยทำวิบากกรรมแบบนี้มาด้วยอย่างเงี้ยมันโดนมากระเด็นมาเฉยๆโดนมาใส่เฉยหรือบางคนเนี่ยไปทะเลาะกันอะไรกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเขาเลยทะเลาะคนทั้งบ้านแต่คนข้างบ้านดันเอาไม้หน้าสามมาไล่ตีเราอย่างเงี้ยก็มีเพราะทะเลาะกันเราไม่มีเจตนาทำร้ายเขาแต่เขามาทำร้ายเราเพราะเป็นผลจากการทำอาจจะเป็นวิบากในอดีตที่เราก่อเหตุก่อผลมาแล้วเรามาสร้างวิบากในปัจจุบันจนดึงเอาวิบากเก่าในอดีตเนี่ยมาส่งผลในปัจจุบันด้วยอย่างเช่นเราโดนทำร้ายเนี่ยหนึ่งในนั้นคือเหตุปัจจัยจากการทำผิดโดนลงโทษตามปกติแต่เกินกว่าเหตุเนี่ยมันกำลังสร้างวิบากด้วยการดึงเอาวิบากกรรมเก่ามาด้วยเส้นกรรมใหม่เนี่ยอาจจะโดนสมมตินะวางบัญญัติไว้ว่ากฎหมายเนี่ยมีว่าโดนสักหนึ่งกระบองสมมุติเฉยๆแต่ปรากฏว่าเวลาโดนจริงโดนเข้าไปเป็น10กระบองเพราะบันดาลโทสะจากผู้คุมอย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่าที่ดึงมาทำให้เราเนี่ยต้องโดนลงโทษแบบนี้หรือโดนทำร้ายแบบนี้เพราะเราเคยไปทำแบบนี้ไว้กับคนอื่นเหมือนกันคือเกินกว่าเหตุเพราะฉะนั้นเราเคยทำอะไรอ่ะมันต้องได้รับวิบากแบบนั้นไปด้วยเหมือนกันยังไงก็ต้องรับผลอยู่แล้วหนีไม่พ้นแม้เป็นหน้าที่แต่หน้าที่เจตนาต้องวางให้ถูกต้องถ้าเจตนาวางไม่ถูกต้องหน้าที่นั้นก็มีผลของวิบากด้วยมันวัดที่เจตนาเลยไม่เกี่ยวกับหน้าที่ไม่หน้าที่
ผมให้อีกหนึ่งคำถามพี่โยเพราะคำถามพี่โยนี่อาจารย์เบียร์อธิบายยาวมาก
ผม เยอะมากเลยมีแต่คำถามดีๆทั้งนั้นเลย
เอาคัดหน่อยเพราะด้วยเวลาจริงแต่ผมชอบนะผมชอบจริงๆ
เอาแบบว่าเนี่ยอย่างที่ตอนนี้นะครับที่ผมอยากถามเลยเนี่ยอย่างสมมติว่า พวกทนายที่แบบเขาว่าความให้กับพวกคนที่เขาก็ทำผิด คนที่สีดำคนที่ไม่ดีเนี่ยพวกนี้แล้วเขาสามารถที่จะว่าความให้ชนะให้คนที่ไม่ดีเนี่ยรอดพ้นไป ด้วยเหตุการณ์ใดๆก็ช่างด้วยความสามารถของเขาก็ตามพวกนี้พวกทนายเนี่ยเขาบาปไหมและเขาผิดไหมที่ในการช่วยเหลือคนดำคนเทาอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ได้เงินได้ทองแต่เป็นหน้าที่ของเขาผมอยากจะทราบว่าทนายเนี่ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องบาปสมมติว่า คนนี้ฆ่าคนตายแต่ทนายก็ยังช่วยให้แคล้วคลาดไปได้แล้วก็ยังไปก่อกระทำผิดซ้ำๆทนายคนเดิมๆก็ช่วยซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยเพราะเขาเก่งอ่ะทนายเนี่ยบาปไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ย
บาปอยู่แล้วมีเจตนาในการบิดเบือนความจริงความจริงคือเขาฆ่าคนแต่บิดเบือนให้เขาเนี่ยไม่ได้ฆ่าหรือบิดเบือนไปเพื่อการอื่นทั้งที่มีเจตนารู้อยู่แล้วนี่เรียกว่าการโกหกเพราะฉะนั้นมันอาชีพที่เขาทำแม้จะอ้างว่าเป็นอาชีพแต่สุดท้ายอาชีพที่เขาทำเนี่ยมันเป็นไปเพื่อการประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นเป็นไปเพื่อการทำผิดศีลนั่นเรียกว่ามิจฉาอาชีพไม่ใช่อาชีพที่สัตย์สุจริตเป็นอาชีพที่เขาเนี่ยเอามาบังหน้าแล้วบอกว่าตัวเองสัตย์สุจริตแต่ความเป็นจริงเนี่ยกำลังประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นทำร้ายบุคคลอื่นให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้รับโทษทัณฑ์อย่างเช่นที่พระพุทธเจ้าบอกบัญญัติอย่างเช่นกรณีของผู้พิพากษาคดีความตัดสินคดีความแบบไม่เป็นธรรม ใช้ข้อมูลหลักฐานในการบิดเบี้ยวความจริงพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อตายแล้วบุคคลเนี่ยย่อมไปเกิดเป็นเปรต ย่อมได้รับผลจากการกระทำของการกระทำนี้การเป็นเปรตเนี่ยทรมานขนาดไหนยกตัวอย่างเปรตหนึ่งเปรตเช่น เปรตเนี่ยลอยไปในเวหาลอยไปในอากาศร้องโหยหวนมีไฟเนี่ยเปลวไฟเนี่ยพุ่งลงมาใส่ตัวตลอดเวลามีเพลิงเนี่ยพุ่งลงมาใส่ตัวตลอดเวลาร้องโหยหวนทรมานแบบนี้ไม่มีวันหยุดทรมานเลยมีขนเป็นดาบมีขนเป็นหอกหอกดาบนี้ลอยขึ้นไปในเวหาลอยขึ้นไปในอากาศลอยกลับลงมาแทงเข้าปากทะลุตับทะลุไตทะลุพุงทะลุแล้วแทงกลับเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งวนอยู่อย่างเงี้ยตลอดซ้ำๆร้องโหยหวนตลอดวันตลอดคืนมันจะทรมานแบบนี้ซ้ำๆตลอดชีวิตเพราะวิบากจากการบิดเบี้ยวความจริงเพราะนั้นอะไรก็ตามที่พูดไม่ตรงต่อความจริงพูดผิดต่อโลกพูดผิดต่อความจริงเขาต้องได้รับผลจากการกระทำแม้ทุกวันนี้เขายังประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตเพราะเขาสามารถสร้างเหตุให้ตัวเองสำเร็จได้เขาย่อมได้รับผลของความสำเร็จนั้นแต่วิบากแห่งกรรมที่เขาลงมือกระทำโดยเจตนาในการปกปิดซ่อนเร้นโกหกมดเท็จในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงเพื่อบิดเบี้ยวคดีหรือข้อมูลเพื่อให้คนคนนี้ไม่ต้องรับวิบากกรรมหรือรับผลของการกระทำของตัวเองการทำแบบนี้สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องได้รับวิบากกรรมของเขาอยู่ดีหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาอาจจะมองไม่เห็นโทษเขาจึงทำสิ่งนี้ใครมองเห็นโทษหลีกเลี่ยงซะอย่าไปทำเพราะโทษภัยที่มันจะได้รับเนี่ยมันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่ตัวเองจะรับได้แน่นอน
อาจารย์กำลังจะบอกว่าอาชีพทุกอาชีพต้องยืนอยู่ในความ ถูกต้อง
ถูกต้อง
แล้วผมก็ไม่เคยเห็นนะว่าทนายเขาเดินไปเฮ้ยรับสารภาพเถอะคดีแกไม่ได้หรอก
คุณฆ่าคนตายคุณรับสารภาพเถอะ
ติดเลย ติดเลยอะไรเงี้ยไม่ได้เดี๋ยวโบกให้ด้วยอะไรเงี้ยไม่มีไม่เคยเห็นนะผมยังไม่เคยเห็นนะ
อันนี้อาจจะเป็นบางบุคคลนะบางคนที่ทนายดีก็มีทนายไม่ดีก็มีเนาะทนายไม่ดีก็อาจจะอยากได้เงินไงเขาอยากได้ทรัพย์มาเป็นอาชีพเขามาเป็นวิธีการได้เงินแต่เงินที่ได้มาไม่สัตย์สุจริตเมื่อไม่ได้สัตย์สุจริตเงินนั้นเนี่ยจะย่อมนำเขาเนี่ยไปสู่ความชิบหายความล่มจมเพราะสุดท้ายแล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยเขาก็จะเกิดความเดือดร้อนใจอันนี้เป็นเบื้องต้นอยู่แล้วที่จะเกิดความเดือดร้อนใจแต่กรณีต่อมาคือเมื่อเข้าสู่ความตายเขาจะเป็นไปเพื่อทุคติวินิบาตสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยรอดจากตัวนี้ไม่ได้แม้เขาไม่เห็นภัยตัวนี้แต่วันหนึ่งภัยตัวนี้ย่อมถึงเขาอย่างแน่นอน
อื พี่โยลายอย่างนี้นะผมขอบพระคุณจริงๆนะคุณผู้ชมผมบอกก่อนนะนี่เป็นแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านที่ดีมากจริงๆแต่ด้วยเวลามีโอกาสมาใหม่ได้ไหม
ได้ครับผม
อาจารย์เบียร์มีโอกาส
ตั้งคำถามดีใช่ดีมากเลยใช่เป็นประโยชน์
ดีนะ ดีนะ คือด้วยเวลาจริงๆพี่เก็บไว้ก่อนนะ
ครับผม
คุณผู้ชมผมเสียดายเหมือนกันเพราะว่าเวลามันหมดแล้วสัญญานะครับถ้าทั้งสองท่านนี้สะดวกผมจะพามานั่งคุยกันในเรื่องนี้ต้องเคลียร์อีกสักหนึ่งครั้งนะครับวันนี้คุณผู้ชมได้อิ่มใจกันไปแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์เบียร์นะครับขอบพระคุณพี่โยลายนะ
สาธุอนุโมทนาสาธุสาธุ
ครับอาจารย์ครับ
แล้วกลับมาพบกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับทาง
อนุโมทนาจ้า
JKN Top News 18 วันนี้ผมอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและพี่โยลายกรุงเทพลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาล1กล่องนี้คุณผู้ชมมี30ซองราคาปกตินะครับ 3,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,090 บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ30 บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV 999 ครับ